สลัดขออนุญาตรายงานตัวครับ ทุกคนครับท่านกำลังอยู่กับผมที่ท่าเทียบเรือเจบีลัง ท่าเทียบเรือตำมะลังโทษทีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเกาะลังกาวีนะครับ จากหลาย ๆ เรื่องที่ผมได้ทำจิ๊กซอว์ต่อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระนางไหมสุรี แล้วก็เรื่องราวของพญางอกเขี้ยว และอีกหลาย ๆ คน ซึ่งผมมีข้อสงสัยที่ต้องไปประเทศมาเลเซียนะครับ เพื่อที่จะหาไขข้อข้องใจมาบอกกล่าวเล่าความให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับทราบทั่วกัน เพราะฉะนั้นนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะนั่งเฟอร์รี่ เรือเฟอร์รี่ลงไปที่เกาะลังกาวีนะครับ ประเทศมาเลเซีย วิถีที่นู่นนะครับจะต่างจากบ้านเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่า พี่น้องนะครับที่เกาะลังกาวีก็คล้ายๆ กับพี่น้องสตูลบ้านเรา เพราะฉะนั้นคล้ายหรือเหมือนยังไง แล้วก็มีคนที่พูดใต้แบบสตูลอยู่ที่นู่นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะตามไปดูนะครับที่เกาะลังกาวี เพื่อจะบอกกล่าวเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้กับFC ผู้ติดตามได้รับชมรับ ฟังไปด้วยกัน นะครับ ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการเดินทางครั้งนี้นะครับ และหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะรอลุ้นรอติดตาม แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้โพสต์ในวันสองวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในวันหลังนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าที่นู่นมีเน็ตยังไงนะครับ ก็จะได้ถ่ายทอดให้กับพี่น้องให้ทุกคนได้รับทราบไปพร้อม ๆกัน วันนี้ รบกวนขอกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไป เกาะลังกาวีกันครับ ตามมาครับ
ที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เราจอง
ทำไปได้ไหมนี่
วันนี้ไปลังกาวีวันนี้
ไปลังกาวีอะ
ครับ